ค่ะวันนี้ก็จะมาขอนำเสนอโปรแกรมAVerTouch นะคะ จะเป็นซอฟต์แวร์จาก Aver นะคะ ที่สามารถช่วยสนับสนุนการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะใช้อย่างไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ การใช้งานของ AVerTouch ของเรานะคะ เราก็เข้ามาที่ตัวโปรแกรม AVerTouch นะคะ เราก็สามารถกด Play ได้เลยค่ะ พอกด Play นะคะ ก็จะเห็นไหมคะ เราก็จะเห็นตัว Visualizer ของเรานะคะ ที่กำลังจับภาพ ตัวหน้า การ์ดของเราอยู่นะคะ ฟังก์ชันจะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นฟังก์ชันแรกนะคะ จะเป็นฟังก์ชัน freeze ภาพนะคะ เราสามารถ freeze ภาพให้หยุดนิ่งได้ เขียนได้นะคะ จะมีปากกาให้เลือกนะคะ สามารถปรับขนาดได้ ปรับความเข้มได้ ปรับสีได้นะคะ อันนี้ก็จะเหมาะมากๆในการสอนเลยค่ะ เห็นไหมคะ เลือกสีได้นะคะ อธิบายการสอนได้หรืออยากจะลบ ภาพและเขียนใหม่ก็ได้ค่ะ แล้วต่อไปก็คือเป็น snapshot นะคะ สามารถบันทึกภาพได้ค่ะ แล้วก็ยังมีฟังก์ชันอัดวิดีโอบันทึกวิดีโอได้นะคะ ตอนนี้ก็สามารถ record ได้และมีการจัดเก็บ ไฟล์ภาพได้อย่างไฟล์ภาพและวิดีโออย่างเป็นระบบนะคะ อีกทั้งยังมีโปรแกรมSnapping นะคะ ที่สามารถกำหนดจุดที่เราจะแคปภาพลงในระบบได้ค่ะ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ เราจะมีการปรับโฟกัสของภาพได้นะคะ เราก็จะมีการหมุนได้ 90 องศาค่ะ โดยผ่านตัวระบบเลยค่ะ มีการ zoom in zoom out ได้นะคะ ง่ายๆ โดยที่เราไม่ได้เลื่อนวัตถุนะคะ และจุดเด่นของเรานะคะ เราจะมีโปรแกรม PIP นะคะ หรือการทำภาพซ้อนภาพได้ โดยโปรแกรมนี้น่าจะเหมาะกับการเรียนการสอนในยุคปัจจุบันค่ะ โดยโปรแกรมนี้เห็นไหมคะว่าเราจะมีภาพนะคะที่ออกมาจากเว็บแคมของเราแล้วก็ Visualizer แล้วเราสามารถปรับภาพนะคะ ให้อยู่มุมใดมุมหนึ่งของหน้าจอได้ ใช้งานง่ายมากค่ะ ฟังก์ชันนี้ แล้วเรายังมี Super Resolution นะคะ ที่ทำให้จุดที่เราเลือก สามารถเพิ่มขนาดและใหญ่ขึ้นได้ค่ะ อีกทั้งยังมีการ ปรับโฟกัสอัตโนมัตินะคะ เห็นภาพคมชัดมากเลยค่ะ อีกโปรแกรมหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจก็คือจะเป็นการปรับภาพนะคะ ให้อยู่ในแนวตั้ง ได้อย่างชัดเจน อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เราเห็นว่าอุปกรณ์ของเราจะ ไม่ได้อยู่ในแนวตรงนะคะ เราก็จะมีโปรแกรมนี้นะคะทำให้ภาพของเราปรับให้เป็นแนว ตรงได้ค่ะ ยังไม่พอนะคะ เรายังมีการนำภาพนะคะจากหลายๆ ที่นะคะมาซ้อนและมาแสดงตรงกันได้ค่ะ อย่างเช่นว่าเราอยากจะเอา add ภาพนะคะ เข้ามา อยากจะ add visualizer เข้ามาอีกจอหนึ่ง หรือว่าอยากจะ add เว็บแคมเข้ามาอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะสามารถ ทำปรับการสอนได้ โดยถ้าเกิดอาจารย์อยากจะมีการสอนที่เป็นคอนเทนต์ การสอนที่เป็น3มิติที่อยากจะโชว์ภาพโมเดลต่างๆ แล้วก็อยากจะให้น้องๆเห็นภาพอาจารย์นะคะ ฟังก์ชันตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้ค่ะ ใช้งานง่ายๆมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะเรายังมีโปรแกรมนะคะ Wedges Mode นะคะที่สามารถทำภาพให้เล็กลงได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟังก์ชันคร่าวๆของโปรแกรม AVerTouch นะคะที่สามารถตอบโจทย์การสอนได้อย่างมีอิสระ หากทางคุณครูหรือว่าถ้าน่าสนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาหรือว่าสอบถามทางเทคนิคได้ตลอดเลยค่ะ